ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การประชุมพูดคุยกับหุ้นส่วนนักธุรกิจของเราทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็น อี พี แรก และยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่รักสุขภาพ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบเปิดอกเลยนะคะ หมายความว่าใครสงสัยเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องของธุรกิจนะคะ วันนี้เราจะคุยกันแบบถามมาตอบไปแบบตรงประเด็นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นสุขภาพหรือว่าเป็นประเด็นธุรกิจนะคะ เราก็จะมาตอบมาพูดมาคุยกันที่นี่ ทุกวันอังคารและวันเสาร์นะคะ ใช้เวลาพูดคุยกันในหนึ่งชั่วโมงนั้น เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะคะ แต่ถ้าเรามีปัญหาหรือว่ามีคำถามอะไรที่เราต้องปรึกษากันนะคะ เราก็จะยืดเวลาไปตามความเหมาะสมนะคะ อี พี แรกหรือว่าครั้งแรกที่เราได้มาพบกันกับกลุ่มหุ้นส่วนธุรกิจและผู้ที่รักสุขภาพทุกท่านค่ะ ช่วงสุขภาพดีกับหมอปรียาภาวันนี้นะคะ หมออยากจะพูดถึงเรื่องของผู้นำสุขภาพดี อี พี แรกนี้ขอพูดถึงเรื่องของกาแฟนะคะ กาแฟอาชิเบต้าคูแคนค่ะ เครื่องดื่มที่คนนิยมกันมากที่สุด แต่เรามีกาแฟหลายคุณสมบัตินะคะ แต่วันนี้หมอจะพูดตัวแรกก่อนก็แล้วกันก็คืออาชิเบต้าคูแคนให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายทำไมคนถึงนิยมดื่มกันมากมายเลย จนบางช่วงเชื่อไหมคะว่าไม่มีสินค้าส่งตัวแทน เขามีดีอะไร ลองมาฟังดูนะคะ สิบแปด in วัน หรือ สิบแปด อย่างที่มีส่วนประกอบอยู่ในกาแฟซองนี้นะคะ มีคุณสมบัติดีอย่างไรต่อสุขภาพ ลองมาฟังดูนะคะ กาแฟอาชิเบต้าคูแคนนะคะ คุณสมบัติเขาเอาง่ายๆเลย เดี๋ยวหมอจะพูดแบบรวบลัดตัดตอนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแต่ก็ได้ความรู้เต็มเปี่ยมเลยนะคะ คือเบต้าคูแคนชะลอความแก่ กินแล้วขาวสาวขึ้นกว่าเดิมนะคะ บำรุงสุขภาพตับ ทำให้ผิวสดใส ลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บำรุงสุขภาพ ทำให้นอนหลับดี ทำให้ผิวพรรณสดใส และเบต้าคูแคนนี้นะคะ เขามีคุณสมบัติในการชะลอไม่ให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็ว ลดระดับความต้องการของอินซูลิน ลดโอกาสเกิดออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะ เพราะว่ามีส่วนช่วยฟื้นฟูร่างกายจากการอักเสบนะคะ ร่างกายถูก boost จากความเมื่อยล้านะคะ ฟื้นฟูการอักเสบของระบบประสาท ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว ช่วยกำจัดเชื้อโรคและก็เซลล์แปลกปลอม ทำให้โอกาสเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งนะคะ คุณสมบัติที่หมอจะพูดต่อไปนะคะ ก็คือมันจะมีอยู่ประมาณ ห้า ข้อที่สั้นๆนะคะ สรรพคุณมหัศจรรย์มากๆเลยสำหรับเบต้าคูแคน หากพูดถึงการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนั้นนะคะ แนวคิดของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่นั้น ออกกำลังกายเป็นประจำ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งเหล่านี้เรื่องพื้นฐานที่ทุกคนทราบกันดี แต่หากต้องการดูแลร่างกายให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยจากโรคร้ายนั้น ก็ควรจะเสริมอาหารด้วยสารอาหารที่มีคุณสมบัติที่ดีต่อร่างกายเบต้ากลูแคนค่ะ สรรพคุณที่หนึ่งนะคะ หมอจะพูดว่าอย่างนี้เลย ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นับเป็นสรรพคุณที่โดดเด่นที่สุดของเบต้ากลูแคนนะคะ โดยทำหน้าที่หลักในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะคะ ดักจับทำลายสิ่งแปลกปลอม เชื้อก่อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย รวมถึงอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น จึงส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันมีความแข็งแรงและป่วยยากด้วยนะคะ ถ้าเม็ดเลือดขาวแข็งแรง ต่อไปนะคะ คุณสมบัติตัวที่สองนะคะ ก็คือคุณสมบัติในการต้านมะเร็งนะคะ โดยกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ดักจับเซลล์ และก็ทำลายมะเร็งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายนะคะ กดการทำงานของเซลล์ร้ายนะคะ ป้องกันการขยายและก็กระจายตัวของเซลล์มะเร็งนะคะ นอกจากนี้นะคะ สำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างเข้ารับการรักษาด้วยวิธีเคมีบำบัดและก็รังสีรักษานั้นนะคะ เบต้ากลูแคนมีส่วนช่วยในการลดผลข้างเคียงหลังการรักษาด้วยนะคะ และก็ป้องกันการบุกรุกของเชื้อโรคร้ายได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติข้อที่สามนะคะ คุณสมบัติข้อที่สามนะคะ ในเรื่องของลดคอเลสเตอรอลในร่างกายในเส้นเลือดของเรานะคะ โดยช่วยลดไขมันประเภท แอล ดี แอล ซึ่งจัดเป็นไขมันชนิดที่ไม่ดี ไตรกลีเซอไรด์อย่างนี้นะคะ รวมถึงระดับคอเลสเตอรอลโดยรวมนะคะ ซึ่งเขามีส่วนช่วยในการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจและก็ความดันโลหิตอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติที่สี่นะคะ ก็คือสรรพคุณในการต้านเบาหวานนะคะ ผลของการวิจัยบางส่วนนะคะ ชี้ว่าการรับประทานอาหารที่มีเบต้ากลูแคนนะคะ หรือมีสารเบต้ากลูแคนนี้นะคะ ติดต่อกันทุกวันเป็นเวลาสามสัปดาห์นะคะ ช่วยปรับสมดุลของระดับอินซูลินและคอเลสเตอรอล ถ้ารับประทานติดต่อกันเป็นเวลา หก เดือนจะช่วยลดระดับกลูโคสในเลือดในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติที่ห้านะคะ สรรพคุณในการป้องกันโรคภูมิแพ้เป็นสิ่งที่หลายๆคนกล่าวถึงนะคะ บอกว่าทานกาแฟอชิแล้วนะคะ ป้องกันภูมิแพ้ได้ดีมากๆเลยนะคะ สรรพคุณในการป้องกันโรคภูมิแพ้หรือว่าโรคภูมิแพ้ตัวเอง โดยทำหน้าที่ลดสารที่กระตุ้นให้ร่างกายเกิดอาการภูมิแพ้ทำให้เกิดเม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะคะ ทั้งยังช่วยควบคุม ไม่ให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานมากเกินไปด้วย จึงไม่มีความเป็นพิษต่อร่างกายนะคะ ด้วยสรรพคุณเหล่านี้นะคะเบต้ากลูแคนจึงเป็นคำตอบของการมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ เพื่อเสริมสร้างให้ร่างกายปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆ ควรรับประทานเบต้ากลูแคนเป็นประจำทุกวันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีตลอดไปนะคะ กาแฟอชิเบต้ากลูแคนกาแฟอาชิเบต้ากลูแคนบำรุงสุขภาพทำให้สุขภาพแข็งแรง ดื่มเป็นประจำนะคะ วันละ สองถึงสาม ซอง จะดื่มก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านที่เจ็บป่วยมีโรคประจำตัวนะคะ แนะนำให้ดื่มก่อนอาหารหรือขณะท้องว่างนะคะ ทุกมื้อก็ได้นะคะวันนี้หมอพูดถึงเรื่องของส่วนประกอบตัวที่หนึ่งก่อน ก็คือเบต้ากลูแคนนะคะ ทุกๆท่านที่อยู่ในห้องประชุมนี้ต้องการที่จะสอบถามปัญหาสุขภาพเรื่องอื่นๆ หรือว่าเรื่องของกาแฟอาชิหรือเบต้ากลูแคน สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีใครถามอะไรนะคะ หมอก็จะส่งไมค์ต่อไปหาที่ เอ็ม ซี คนสวยของเรานะคะ เอ็ม ซี คนสวยของเรานี้นะคะ ก็คือคุณจัน คุณจันจันทรังสีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ